สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ คืนนี้แอดมากับดราม่าเดือดเดือดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่ากันไปทีละเรื่องนะ เริ่มด้วยเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ กับความไม่พอใจของชาวกิมจิแลนด์นะฮะ พอดีแอดเห็นเขาไปเอาคำนี้มาพูดกันแอดก็เลยเอามาพูดบ้างนะ คือชาวกิมจิแลนด์เนี่ยเขาไม่พอใจนะครับที่ลิซ่าพูดคำว่าขอบคุณค่ะตอนจบนั่นเองนะครับ หลังจากที่น้องรับรางวัลแล้วน้องก็พูดเนาะทุกคนคงจำกันได้ว่าน้องปิดประโยคด้วยคำว่าขอบคุณค่ะนั่นแหละครับ ชาวกิมจิแลนด์เนี่ยก็เลยไม่พอใจ โดยเขาให้เหตุผลเอาไว้ว่า น้องได้รางวัลนี้เพราะน้องเป็น เคป๊อป ดังนั้นน้องควรจะพูดภาษาเกาหลีบนเวที โอ้โห ฟังแล้วก็รู้สึกว่า หงุดหงิดเลยนะฮะ คือน้องจะพูดอะไรมันก็เรื่องของน้องนะฮะ จริงๆก็ไม่ควรไปแบบพูดอย่างนี้เนาะ เพราะว่าคือรางวัลที่ได้ก็เป็น Best K-pop ใช่ไหม มันก็เหมือนกับการไปสร้างชื่อเสียงให้กับคำว่า K-pop อยู่แล้วอะนะ เออ เพราะฉะนั้นจะมาบ่นทำไม อีกทั้งในคลิปเบื้องหลังอะไม่ว่าจะเป็น New Woman หรือว่า Rockstar เนี่ย ก็เห็นอยู่นะฮะว่าน้องก็มีพูดภาษาเกาหลงเกาหลีนะ ก็ไม่เห็นคนไทยเราเนี่ยไปบ่นเลยว่าทำไมลิซ่าไม่พูดไทยล่ะอะไรแบบนี้นึกออกไหมครับทำไมไม่พูดไทยทั้งคลิปไปเลย เออ ก็ไม่มีใครไปบ่นนะ คือเกาหลีอ่ะควรขอบคุณลิซ่าด้วยซ้ำที่ยังแบบขึ้นไปรับรางวัลในฐานะ K-pop นึกออกปะเพราะปัจจุบันน่ะน้องไปไกลกว่าคำว่า K-pop ไปนู่นแล้วนะฮะ เออ ก็แอบหงุดหงิดนิดนึง แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ดราม่านะ ก็ต้องไปฝั่งของโคเรียบูนะครับ ก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมาบนเว็บไซต์ข่าวของเขานะ แอดกิฟ โคเรียบูเขาดราม่าเรื่องอะไรไหนบอกกับทุกคนหน่อยสิ
ก็ยังอยู่กับแดนกิมจิอีก กับแดนต้มยำกุ้ง
กิมจิแลนด์เหรอ
กิมจิแลนด์กับต้มยำกุ้งแลนด์ที่ยังฟาดฟันกันอยู่นะคะ
อืม
ก็คือเขามาบอกว่าเนี่ย เพลงลิซ่าภาษาอังกฤษหมด
อ่ะ
ทำไมไปอยู่หมวดเคป๊อป
อ่ะ
อ่ะ ไม่ปลื้ม
อ่ะ
ไม่ควรได้เข้าชิง
อ่ะ ไม่พอใจ
ถามคำหนึ่งลิซ่ากับลิลลี่และบิงทั้งหลาย อยากเข้าชิงสาขานี้เหรอ ก็ถูกจับวางไหม ก็คือถูกจับให้เข้าชิงสาขานี้ ซึ่งถามว่าโอเคแหละ เขาก็มีภาพจำกับน้องที่มีความเป็นเคป๊อป แต่ถามว่าก็ถูกต้องแล้ว เพลงน้องภาษาอังกฤษทั้งหมด จริงๆก็คือเป็นสายอินเตอร์แล้ว แต่ว่าจะมาวิจารณ์แบบนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะน้องลิสก็ไม่ได้บอกว่าฉันจะเข้าชิงสาขานี้ เขาเป็นคนจัดให้ตัวงานอะ
อ่ะ อ่ะใช่ นอกจากนี้นะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึง คือลิซ่าไม่ได้เคยออกมาตะโกนบอกทุกคนว่าทุกคนคะ หนูไม่ใช่เคป๊อปอีกต่อไปแล้วนะ bye bye น้องไม่เคยพูดอย่างนั้นเนาะ
อืม
น้องก็ยังเป็น member ของวง Blackpink ซึ่งเป็นเคป๊อป
ถูกต้อง
มันไม่แปลกที่นานาชาติเนี่ยยังมองน้องเป็นเคป๊อปอยู่
ต้อง
คือน้องไม่ได้แบบกระโดดดึงทีเดียวแบบโอ๊ยออกมาเลยอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ น้องก็ยังมี part ความเป็นเคป๊อปอยู่ แล้วคำว่าเคป๊อปเนี่ยแอดคิดว่า จะบอกว่าเรื่องภาษาเหรอมันมันก็กระไรอยู่อะมันก็ฟังดูไม่ค่อยขึ้นนะกิฟรู้สึกอย่างนั้นนะอีกทั้งก็อย่างที่พูดไปเหมือนเรื่องแรกอ่ะคุณกิมจิแลนด์เนี่ยเขาควรดีใจที่น้องอ่ะยังแบกคำว่าเคป๊อปติดตัวไปด้วย
อืม ต้อง
เพราะการที่ได้รางวัลแบบนี้เนี่ยคนที่ได้เครดิตอ่ะมันไม่ใช่ลิซ่าคนเดียวมันก็คือคุณกิมจิแลนด์นี่แหละ
ถามคำหนึ่งเขาอยากได้ซีนบนเวทีโลกเหรอ เขาอยากให้น้องพูดเหรอ เขาต้องการอะไร ถูกปะ
ก็เขาอยากให้พูดภาษาเกาหลีเยอะๆมั้งอืมนั่นแหละ
อ้าว แล้วยังไงอะแต่น้องก็ทำไปแล้วด้วยการพูดขอบคุณค่ะสามพยางค์ที่มันสะเทือนโลกทั้งใบมากๆ ก็รู้ฤทธิ์เด็กไทยซะบ้าง ให้รู้ซะบ้างเราเป็นใคร
อืมใช่ใช่
ให้รู้ซะบ้าง
ก็นั่นแหละสำหรับชาวกิมจิแลนด์นะฮะก็เก็บเรื่องดราม่ามาฝากกันนิดหน่อยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ใครที่นอนดึกก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับฝนตกในทุกวันเลย
แอดไม่น่าเตือนใครนะ ตาเขียวเลยไปนอนได้แล้วมั้ง
<laughs> อ่าแอดไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บริจาคได้นะคะ ที่ทาใต้ตาส่งมาได้เลยจ้า
อืม